บ่หูเส้นช่วย
เอ้ยเด้
เส้นใส่
อ ป้าทูดป้า จุ่ม ลูกเฒ่าไม่เฒ่ากูปนะก็เจ้ารับไอ้เด้อนี่ลูกหลาน
ลูกหลานบ่ได้มารับมาเลี้ยงแล้วมารับมาห้องกันเด้อคุณย่าตายาย มารับมารองเอา
ผู้ตางแกะไก่ให้เพิ่นเลย แกะไก่ให้เพิ่นด้วยแกะเนื้อแกะเนื้อ
21นะคะ21งวดนี้มาแน่
อ่ะ
คือ หลังจากที่คุณครูเซ่นไหว้บรรพบุรุษเสร็จแล้วก็มีความหวังนะคะ
แกะไก่ให้เพิ่นกินน้ำแหน่เพิ่นอยากกินไก่เพิ่นว่า
ว่าจะได้รางวัลที่หนึ่ง
เพิ่นอยากกินไก่กินปลาแกะปลาหรือยัง ทำพิธีเซ่นวันนี้นะคะลูกหลานก็มีความหวังเนาะรางวัลที่หนึ่งงวดที่สิถึงนี่จังได้ก็ให้คุณตาคุณยาย เทวดาฟ้าดินนะคะที่ล่วงลับไปแล้วก็ช่วยให้โชคให้ลาภลูกหลานในเด้อนั่น ลูกหลานก็หวังอยู่เด้ว่าสิได้ จะเป็นเลขท้ายสองตัวหรือรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่ 1เดือน ตุลาคมพ.ศ. 2565เด้อสาธุสาธุเด้อคุณตาคุณยายยายถั่วตา